นะครับอย่าไปเดาอย่าไปคิดเพราะบางทีเราอาจจะรู้สึกอย่างนี้แต่เขาอาจจะไม่ใช่ถูกไหมแต่อย่าลืมว่านี่คือจิตอาสาเราต้องการจะช่วยเหลือคน คนคนนี้กำลังมีความเจ็บปวดหรือความทุกข์ที่ต้องการให้เราช่วยเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะช่วยคุณต้องทำใจตรงนี้ก่อนนะครับ คุณอยากจะช่วยเขา นะถ้าจะช่วย ช่วยให้ถูกต้องช่วยให้เป็น standard ที่สุด ถ้าคุณรู้สึกว่าจะต้องไปทำงานทำอะไรถ้าไม่มีเวลาช่วยบอกครับจะไปช่วยอย่าไปทำ ทำแล้วทำให้ดีนะครับโอเค โอเคนะสองมือนะครับที่ผมทำทำสองมือบางคนถนัดมือนี้ก็ได้โอเคไม่มีปัญหานะครับ โอเคดูสันหลังนะฮะจะดูว่ารูดลงมาครับ ขนานมากับสันหลังนะครับมาถึงต้นกบตรงนี้นะครับไม่ต้องลงมากสามครั้งครับทำนี้ นะครับน้ำหนักเท่าเดิมครับเหมือนกับที่กดตรงนี้ถูกไหมครับ โอเคสามครั้งปุ๊บอย่างที่ผมว่านะฮะ ปฏิเส้นประสาทเนี่ยมันจะออกแล้วมันจะเข้าเช่นเดียวกันครับมันลงมันก็ต้องขึ้นถูกไหมฮะตามหลักของมันเลยครับก็กดตรงนี้ใช่ไหมกลับที่เดิมแล้วกลับเข้าไปย้อนกลับมาทำ คือคุณช่วยให้มันสื่อสารเป็นปกติของมันเท่านี้ครับ สามครั้งเช่นเดียวกัน โอเคอย่างที่ผมว่าเห็นภาพได้ไหมครับ เส้นประสาทลักษณะมันกระจายยังไงครับ ออกด้านข้างถูกไหมฮะเอาทำมือเป็นพัดครับ มือแผ่นนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะนะครับน้ำหนักก็เช่นเดียวกันพอดีพอดีนะครับแล้วก็ลูดนึกถ้าคุณถ้าผมหลับตาผมจะเห็นภาพทันทีเลยว่าผมกำลังทำอะไรกันกระดูกสันหลังของเขา นะครับผมกำลังทำอะไรกับเส้นประสาทของเขาถูกไหมครับ ลักษณะ นะฮะ เช่นเดียวกันครับ ผมจะทำนะครับ โอเคกี่ครั้งครับ อ๋อไม่ใช่ครับสามครั้งถูกไหมฮะสามชุดแต่ตรงเนี้ย